วัดไร่แตงทองตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ ก่อสร้างโดยหลวงปู่หลิว สร้างเมื่อปี 2523 วันนี้วันที่ 6 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2563 ผมจะพาท่านผู้ชมไปวัดไร่แตงทองครับ ไปนมัสการรูปปั้นหลวงปู่หลิว ประทับพญาเต่าเรือนครับ ในอุโบสถวัดไร่แตงทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมสิ่งปลูกสร้างในบริเวณอุโบสถเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นพระพุทธรูป รูปเทวดา หรือเสาก็จะเป็นสีทองครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะไปพบท่านอาจารย์
สายชน
สายชนเจ้าอาวาสวัดไร่แตงทองใช่ไหม
ครับ
ผมไปกับศิษย์เอกท่านเลยคุณเอื้ออังกูลเหมือนละไม้จะพาไปพบเจ้าอาวาสนะครับ ก็วัดไร่แตงทองที่อยู่ที่
ตำบลทุ่งลูกนก
ตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ ไปคุยธรรมะ <laughs> วันนี้ต้องเป็นสายธรรมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก็จะพาผู้ชมไปพบกับท่านพระอาจารย์ด้วยนะครับนำพาไปโดยศิษย์เอกนะคุณเอื้ออังกูลหรือคุณป๊อปไร่แตงทองนะครับ
<laughs> บรรยากาศแถวนี้ก็จะเป็นแบบเนี้ยครับ
ทุ่งไร่ทุ่งนาไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพด อ่า
จริงๆแล้ววัดไร่แตงทองเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายนะตอนหลังนี่ก็มีวัตถุมงคลคือเต่าอะไรนะเขาเรียกเต่า
เต่าพญาเต่าเรือน
พญาเต่าเรือนนะพญาเต่าเรือนพี่เคยได้ยินพญาเต่างอยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วพญาเต่าเรือนนี่มีมาก่อนพญาเต่างอยนะ
อ่า มีมาก่อนครับมีมาก่อน
อ๋อมีมาก่อนมีมาตั้งนานแล้ว
ครับ
พญาเต่างอยนี่มาทีหลังนะที่พญาเต่างอยนี่อยู่ที่จังหวัดสกลนคร
สกลนคร
แต่ว่าพญาเต่าเรือนเนี่ยอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเราจะไปวัดไร่แตงทองแล้วครับถึงแล้วครับจากร้านก๋วยเตี๋ยวโหน่งชาชาชาเนี่ยมาแป๊บเดียวนะครับก็
ประมาณ100 เมตรก็ถึงแล้วครับ
100 เมตรถึงแล้วนี่ครับวัดไร่แตงทอง
วิหารทองคำ
อันนี้คือวิหารทองคำเนี่ย
ใช่ครับเขาเรียกว่าวิหารทองคำ
โอ้ครับวันนี้เรามาวันธรรมดาประชาชนก็ชาวพุทธก็มากันไม่ค่อยเยอะมากแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่นี่คนจะเยอะมากนะครับรถลาเขาบอกไม่ค่อยมีที่จอดกันเลยใช่ไหม
ต้องไปจอดด้านหลัง
ต้องไปจอดด้านหลังนะวันนี้ก็
เข้าด้านหน้าไม่มีที่จอด
เข้ามาในวัดแล้วครับนี่บริเวณวัดไร่แตง เมื่อเข้ามาในบริเวณวัดสิ่งที่เราได้เห็นสะดุดตาสิ่งแรกเลยก็คือวิหารทองคำครับแล้วมองเข้าไปในวิหารเนี่ยนะครับก็จะเห็นรูป ปั้นของหลวงปู่หลิวประทับทรง บน พญาเต่าเรือนมองจากประตูด้านนอกเข้าไปก็จะเห็นแต่ไกลเลยครับเมื่อเข้ามาข้างในก็จะเห็นเด่นชัดพญาเต่าเรือนนี่ก็ใหญ่มากเลยครับหลวงปู่หลิวนั่งบนพญาเต่าเรือนเนี่ยขนาดความสูง8 เมตร 1 ศอกครับ หลวงปู่หลิวเนี่ยนะครับท่านได้ศึกษาวิชาพญาเต่าเรือนจากหลวงพ่อย่นวัดบ้านค้องใหญ่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับและท่านก็ได้นำเอาวิชาพญาเต่าเรือนเนี่ยมาทำพิธีปลุกเสกเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแรกเมื่อปีพ.ศ. 2516 ลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่ได้รับเหรียญนี้ไปนะครับต่างก็ได้ประสบการณ์ทางด้านการคงกระพันแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆมีเมตตามหานิยมค้าขายดีโชคลาภดีนะครับเหรียญหลวงปู่หลิวจึงโด่งดังเป็นที่หวงแหนของผู้ครอบครองแล้วก็เป็นที่แสวงหาของบุคคลทั่วๆไปครับหลวงปู่หลิวจึงได้สมญานามว่าหลวงปู่หลิวเทพเจ้าพญาเต่าเรือนครับ หลวงปู่หลิวเนี่ยนะครับท่านเคยเรียนวิชาคาถาอาคมกับอาจารย์ชาวกะเหรี่ยงและก็อาจารย์อื่นๆท่านจึงมีเมตตามหานิยมเพราะนั้นเวลาท่านมาปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ยนะครับจึงเกิดความขลังเป็นที่นิยมชมชอบของนักสะสมแล้วก็เกิดการแคล้วคลาดแล้วก็มีอภินิหารต่างๆนานาเป็นที่เล่าขานกันในหมู่ลูกศิษย์ลูกหากันอย่างต่อเนื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวจึงเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่องแล้วก็ชาวพุทธทั้งหลายครับเพื่อมีไว้ครอบครอง ที่หน้าประตูเข้าวัดเนี่ยนะครับก็จะมีคำสอนของหลวงปู่หลิวที่เขียนไว้ อย่างดีเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้คนที่ได้ไปเที่ยวได้อ่านว่าขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนแล้วทุกคนจะร่ำรวยครับขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนแล้วทุกคนจะร่ำรวยอันนี้ก็คือ ภาพภายในวัดนะครับก็คือ วัตถุมงคลที่ทำขึ้นในรุ่นหลังๆนี่นะครับจากที่หลวงปู่หลิวได้มรณะไปแล้วก็มีวัตถุมงคลสร้างขึ้นรุ่นใหม่ๆอีกเยอะเลยนะครับสนนราคาก็ตามที่เขียนไว้มีขนาดเล็กขนาดใหญ่มีเยอะทีเดียวนะครับก็มีห้องให้เช่าวัตถุมงคลด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นศาลาครับมองจากทางด้านนอกทางริมถนนก็จะเห็นว่าศาลานี้สวยงามมากครับ ศาลาทองคำ คุณป๊อปครับพี่สงสัยจังเลยว่าทำไมมีลิปโพวางอยู่เยอะเลยเนี่ย
ก็ตอน
ไม่ได้โฆษณาให้ลิปโพเขานะ
ให้คุณลุงเลย
อ่าเออ
ไม่ได้โฆษณาถ้ามาแก้บนครับ
โอ้เลยครับ
ครับ
โอ้มีลิปโพวางอยู่เยอะเลย
ก็ตอนสมัยที่หลวงปู่มีชีวิตอยู่ครับหลวงปู่หลิวชอบฉันลิโพ พอท่านมรณภาพไปแล้วชาวบ้านสาธุชน มาขอประสบความสำเร็จ ก็จะเอาลิโพมาถวาย
พอลิปโพมาแก้บน
ใช่ครับ
ก็ผมพี่เห็นเขาตรงข้างหน้าก็จะมีลังบอกว่าลิปโพหลวงปู่ก็คือ
แจก
แจกก็คือไปดื่มไปเปิดกินได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็พอมาถวายหลวงปู่แล้วก็จะยกไปแจกให้กับ
อ๋อ ประชาชน
ประชาชนทั่วไปที่มา
โอ้
นมัสการสักการะ
เลยเลิกสงสัยแล้วล่ะเมื่อกี้
เอามีอีกอย่างหนึ่งนะ
อะไรอ่ะ
ผักบุ้ง
อ๋อผักบุ้ง
อันนี้มาบูชาเต่า
อ๋อผักบุ้งมาบูชาเต่า
ใช่ครับบูชาพญาเต่าเรือน
ทำไมต้องมีหลวงปู่หลิวขี่เต่าอ่ะ
หลวงปู่หลิวประทับเต่า เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวส่วนใหญ่เลยที่ ทำออกมาแจก ลูกศิษย์ลูกหาก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือน
รุ่นที่มีราคาเยอะๆคือรุ่นอะไรฮะ
รุ่นหนึ่งก็รุ่นปลดหนี้ รุ่นหนึ่งก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่หลักแสนรุ่นปลดหนี้ก็หลักแสนครับ
โอ้ อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ถ้าเป็นเนื้อทองคำก็ 4-5 แสนครับถ้าเป็นรุ่นปลดหนี้นะเป็นรุ่นแรกของวัดไร่แตงทองนะครับ
โอ้ รุ่นปลดหนี้เป็นรุ่นแรก
ใช่ครับเป็นรุ่นแรกของวัดไร่แตงทองสร้างปี 2536
ก็
20 กว่าปีแล้วเนาะ
20 กว่าปี
ครับ
ก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังมีรุ่นที่สร้างแล้วก็มีให้เช่าไปภายในวัดนี่นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็เป็นรุ่นที่สร้างสมัยที่หลวงปู่มรณะไปแล้ว
ใช่ครับ
หลวงปู่มรณะไปในปีอะไรนะครับ
ปี 2544
พอปี 2544
ครับ 11 ปีนะ
อ๋อเนาะ
ถ้านับ
อันนี้ก็เป็นเท้าของเต่านะครับก็ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วก็ คุณป๊อป คนมาแล้วต้องมารอดท้องเต่า
มาลอดเนี่ยครับลอด
แล้วก็ต้องเอามือ
เอามือแตะๆนะครับ
แตะๆแบบนี้
เพื่อลอดเพื่อให้แบบเราแบบมีความร่ำรวยรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป
ต้องมาลอดท้องเต่า
ใช่ครับ
พี่รอดหลายรอบแล้วนะเนี่ยพี่ต้องกลับไปต้องรวยแน่เลย
อะไรไม่ดีก็ องค์ใหญ่มากนะ
เต่าตัวใหญ่มาก
หลังจากลอดท้องเต่าแล้วเนี่ยก็ต้องมาอธิษฐานที่เท้าเต่า
อ๋อหลังจากที่ลอดท้องเต่าแล้วก็ต้องมาอธิษฐานที่เท้าของเต่าที่ตรงนี้เท้าเต่าที่เกยออกมาตรงนี้นะครับต้องอธิษฐาน
ตรงนี้ ใช่ครับ ใช่ครับเลยฐานออกมา
อ๋อ เลยฐานออกมาต้องมา
ก็เอาศีรษะอย่างนี้นะครับแล้วก็
อธิษฐาน
อธิษฐานได้เลยนะครับอยากได้อะไรอยากจะขออะไรพญาเต่าเรือนอยากจะขออะไรกับหลวงปู่หลิวนะฮะก็อธิษฐานนะครับ
อืม
ถ้าคนไหนเตี้ยก็มายืน
อ๋อถ้าเตี้ย
<laughs> ก็จะมีฐานมา
อ่ะถ้างั้นคุณป๊อปมาถือกล้องให้พี่หน่อยพี่ขออธิษฐานบ้าง
โอเค
ท่านผู้ชมครับผมก็จะมาอธิษฐานแล้วก็ขอบุญกุศลที่ผมมาทำบุญวันนี้ที่วัดไร่แตงทองมีกุศลผลบุญเผื่อแผ่ไปที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นึกถึงคำสอนของหลวงปู่หลิวแล้วครับ ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนแล้วทุกคนจะร่ำรวยลงมือทำเลยครับ ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน
สาธุครับ ก็เอาผักบุ้งแล้วก็ดอกไม้มาบูชา
เมื่อสาธุชนมาบูชาหลวงปู่หลิวกับพญาเต่าเรือนนี่นะครับ ก็จะนำผักบุ้งดอกไม้มาบูชานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นอยู่เต็มเลย แล้วถ้าเกิดว่าใครมาแก้บนก็จะเอาลิโพมาแก้บนนะครับ
เอารับนี่ก่อน
ผมก็มีโอกาสได้รับวัตถุมงคลจากพระครูปฐมจินดากร ศิษย์หลวงปู่หลิวเจ้าอาวาสวัดไร่แตงทอง รูปปัจจุบันนี้นะครับ
อันนี้พระคุณท่านครับ อันนี้ผมก็มีเห็ดหลินจือแดงนะครับ มาถวาย ทางวัดนะครับ ก็คือไว้ต้มดื่มแทนน้ำชา เพราะเห็ดหลินจือแดงเนี่ยนะครับ ก็จะมีประโยชน์บำรุงสุขภาพป้องกันมะเร็งรักษามะเร็ง แล้วก็พวกโรคเลือดอะไรต่างๆนะครับ ผมก็ โอเคผมจะนำมาถวายท่านนะครับ
แล้วฉันเยอะไหมโยมฉันเยอะไหม
ครั้งหนึ่งก็ประมาณ5ชิ้นต้มนะครับ ต้มไปในกาน้ำชาเลยนะครับ แล้วก็ดื่มแทนน้ำชา รักษาพวกโรคเลือดพวกโรคอะไรต่างๆได้ดี ป้องกันโรคได้ดีนะครับ
ได้น้ำประมาณกี่ลิตรนะ
น้ำ1 ลิตรต่อเห็ด5ชิ้นนะครับ แล้วก็มันจะช่วยเรื่องความดันเบาหวาน
อ๋อ
แล้วก็ป้องกันมะเร็งรักษามะเร็งครับ
ได
ค้รับ
หลังจากได้ทำบุญถวายเห็ดหลินจือกับพระอาจารย์แล้วนะครับ ก็เดินมาดูห้องที่ให้เช่าวัตถุมงคลนะครับ
รุ่นอุดมทรัพย์ สามกษัตริย์
ก็มีหลายรุ่นหลายราคา
รุ่นอุดมทรัพย์เนื้อเงินใหญ่ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลของ ที่จำหน่ายอยู่ในวัด นะครับ คุณ อันนี้ก็ได้รับการปลุกเสกคุณป๊อป อันนี้ก็ได้รับการปลุกเสกจาก
พระอาจารย์สายชน
รุ่น พระอาจารย์สายชน
ครับ
นะครับ มีสุขใจมหาเสน่ห์เนื้อเงินเหล็ก ผมสอบถามไอ้ชุดเนื้อเงินนะครับ
เนื้อเงินเนื้อเงินเล็ก
เนื้อเงินเล็ก ไม่ใช่เนื้อเงินเหล็ก
เนี่ยเงินเล็ก
รุ่นอุดมทรัพย์เนื้อเงินย่อม แล้วก็รุ่นอุดมทรัพย์เนื้อเงินใหญ่ นะครับ รุ่นอุดมทรัพย์เนื้อนวะ เอารุ่นอุดมทรัพย์เนื้อเงินใหญ่เนี่ยนะครับ อันหนึ่งครับ เหรียญหนึ่งครับ
ปัจจัยที่ได้จากการจำหน่ายวัตถุมงคลนี่นะครับ พระอาจารย์สายชนก็บอกว่าจะนำไปสร้างพระพุทธรูปปางประทานพรองค์ใหญ่ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ครับ
รุ่น อุดมทรัพย์เนื้อเงินใหญ่ ราคาจำหน่ายราคาเช่าที่วัดนี่ก็ 2,300 บาท
ต้อง จะต้อง
สอบถามว่าวันนี้วัตถุมงคลที่วัดเป็นยังไงบ้างครับ จำหน่ายดีไหมครับ
ก็ดีอยู่อะครับเรื่อยๆเพราะวันธรรมดาจะเรื่อยๆถ้าเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนะครับฤกษ์จะคนจะเยอะ
รุ่นไหนที่จำหน่ายดีที่สุดครับ
ก็ อ่านรุ่นไหนก็ทุกรุ่นครับรุ่นที่คนชอบโดยมากคนที่จะเช่ามากที่สุดคือราคาถูก อย่างเมีย50
อ๋อ
บาทอย่างเงี้ย คนจะเช่าเยอะ
ครับ
คนต่อคนนี่เช่าเป็น10 เหรียญเงี้ย
ครับ
เยอะ เช่าเยอะมาก
โอเคครับ ขอบพระคุณครับแล้วที่คล้องอยู่ที่รุ่นอะไรครับเนี่ย
ครับ ปลดหนี้62
ไหนลองขอดูรายละเอียดนิดนึงครับหยิบให้ดูนิดนึง
ได้
ปลดหนี้ 62รุ่นนี้เป็นเนื้ออะไรฮะ
ครับ ทองคำ
เป็นเนื้อทองคำราคาเท่าไหร่เนี่ย
ครับถ้าตอนจองก็30,000กว่าบาทแต่ตอนนี้ก็ประมาณสัก6-7 หมื่นเนี่ยครับ
ตอนนี้ประมาณ 6-7 หมื่น
ครับ
จะเดินไปอย่าถ้าจะไปเดินเล่นตามที่เปลี่ยวนะ เพราะมันเป็นรุ่นทองคำ
<laughs> ครับ
นะครับ
ครับผม
ว่างๆเชิญไปเที่ยวที่บ้านนะครับ
ได้ครับ
แล้วผมจะขอถอดอันนี้ไว้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ไปไหนไม่
อันนี้คือเต่าบูชา7นิ้วพ.ศ. 2563 แล้วก็ เต่าบูชา5นิ้วพ.ศ. 2563 อันนี้ก็เป็นเต่าบูชา3นิ้วพ.ศ. 2563 เต่าบูชา 1.9 นิ้วพ.ศ. 2563 อันนี้ก็เป็นรูปบูชาเหมือนกันใช่ไหม
ที่อันเนี้ย
ไม่จำหน่าย
ไม่จำหน่าย
ครับ
หลวงปู่สร้างไว้
อ๋อหลวงปู่สร้างไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้
รูปหล่อหลวงปู่
แล้วมีคนเอาเหรียญมาโยนไว้แถวนี้เต็มเลย
ใช่ครับ อันนี้น่าจะสร้างไว้ปีประมาณปี 2539
โอ้ครับ
นะ
ไปตรงไหนก็จะมีนะผักบุ้ง
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
แล้วก็เตรียมถวายเต่าแล้วก็ลิโพ
ลิโพ
นะครับถ้าใครมาวัดนี้ก็ไปหยิบลิโพในลังดื่มกินได้เลยนะครับเพราะว่ามีคนเอามาถวายเยอะนี่ก็เป็นห้องจำหน่ายเขาเรียกห้องบูชาห้องเช่าวัตถุมงคลนะครับที่วัด ไร่แตงทอง
ไร่แตงทอง
ตำบล
มาดู
ลูกนก
เต่าหัวมังกร
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เต่าหัวมังกรนะไปดูตรงไหน เต่าแต่ว่าเป็นหัวมังกร แล้วหลวงปู่หลิวก็ นั่งอยู่บนหลังเต่า นะครับ นะที่ปากของมังกรก็คาบเงินไว้นะครับ เดี๋ยวเราสุดท้ายถึงท้ายที่เราจะดูคุณป๊อปจะพาไปดูอะไรนะที่
ไปดูที่โรงหล่อหลวงพ่อใหญ่
สร้าง หลวงพ่อใหญ่ที่ทางวัด
พระศรีอริยเมตไตร
พระศรีอริยเมตไตรนะ
ครับ
อันนี้คุณป๊อปพามาดูอะไรครับเนี่ย
อันนี้มือของพระศรีอริยเมตไตรครับ
มือของพระศรีอริยเมตไตรซึ่ง
พระศรีอริยเมตไตรคือพระศรีอริยเมตไตรนะคือเป็นพระเจ้าในอนาคต
ก็คือที่เตรียมสร้างที่วัดไร่แตงทอง
ใช่ครับมือใหญ่มาก
อันนี้ก็คือหล่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงหล่อใช่ไหม
เป็นโครงหล่อใช่
ที่เจ้าต้องโอ้มือใหญ่มาก
ลองดูนี่ขนาดตัวผมขนาดนี้
โอ้นี่มือขนาดนี้
ผมสูง 170กว่า
โอ้
มือใหญ่มาก
อันนี้ก็คือจะเอาไว้หล่อนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็บริเวณนี้ก็คือ
เป็นโรงหล่อ
เป็นโรงหล่อ ก็คือจะสร้างพระตรงนี้เลยใช่ไหม
สร้างตรงนี้ นะครับ
แล้วก็หล่อตรงนี้
หล่อตรงนี้แต่จะเอาไปประดิษฐานที่อีกฝั่งหนึ่งของวัด
โอ้เหรอ ต้องหล่อทีละส่วนละส่วนไปใช่ไหม
ต้องหล่อทีละส่วนเพราะว่าแต่ละส่วนใหญ่มาก
ก็เมื่อกี้เจ้าอาวาสท่านบอกว่าสูง33เมตร
หนึ่งคืบ
1 คืบแล้วหน้าตักกว้างเท่าไหร่นะ
จำไม่ได้ครับ
<laughs> เอาเป็นว่าเป็นพระพุทธรูป
ย้อนไปฟังเนี่ยนะแล้วกัน
พระพุทธรูป ปางประธานพรองค์ใหญ่มาก
องค์ใหญ่มาก
ที่จะสร้างขึ้นที่วัดไร่แตงทองก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่มาวัดไร่แตงทองมาเช่าวัตถุมงคลมาทำบุญก็มาร่วมสร้างพระพุทธรูป ปางประธานพรไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็กำลังเริ่มก่อสร้าง งบประมาณก็ หลายสิบล้านล่ะครับซึ่ง
รวมวิหาร
หลายสิบล้าน ซึ่งก็คงต้องใช้แรงบุญแรงศรัทธาของชาวพุทธทั้งหลาย ที่จะได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลเป็นที่ระลึกสำหรับ พุทธศาสนิกชนรุ่นหลังที่จะอยู่ในประเทศไทยนี้นะครับ แล้วก็ทั่วโลกที่มาแสวงบุญที่นี่นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ รูปพระพุทธรูปที่เห็นอยู่นั่นก็คืออะไรนะคุณป๊อป
ปางประธานพรพระศรีเมตไตร
อ๋อนี่
ที่จะสร้าง
ที่จะสร้างรูปนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
หน้าตักกว้าง24เมตร1ศอก1คืบสูง33เมตร1คืบจำนวนเนื้อทองที่องค์พระ900ตารางเมตร
อืม ครับแล้ววัตถุมงคลของวัด วัดไร่แตงทองเนี่ยนะก็จะมี
พระสังกัจจายนะหรือว่าหลวงพ่อโต
ครับ
ส่วนใหญ่นะก็จะมีรูปหลวงพ่อโตนี่แหละอยู่ตรงกลาง เหรียญพญาเต่าเรือน เพราะว่าหลวงพ่อโตเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์ของมหาเสน่ห์เพราะว่าพระสังกัจจายนะตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ในพุทธประวัติคือท่านหล่อมาก
โอ้ครับ
ท่านหล่อมากเป็นมหาเสน่ห์
ครับ อ๋อนี่เป็นที่มา
ใช่
หลวงปู่หลิวนับถือ
หลวงปู่หลิวท่านนับถือ
ส่วนเต่าเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนความเดินหน้าไม่ถอยหลัง
ความขยันหมั่นเพียร
ความอายุยืน
อายุยืนยาว
ครับ วิหารพระอรหันต์พุทธสาวกผู้เลิศทั้งหลาย นะครับ เดี๋ยวเรา
หลวงพ่อโตนี่คือเป็นสัญลักษณ์คู่บารมีของหลวงปู่หลิวด้วยก็หมายความว่าคือหลวงปู่หลิวเนี่ยท่านสร้างวัดหลายวัดนะครับวัดสนามแย้วัดไทรทอง วัดไร่แตงทองทุกๆวัดที่ท่านสร้างเนี่ยท่านก็จะต้องสร้างหลวงพ่อโตไว้ด้วยหรือว่าพระสังกัจจายนะนี่แหละเป็นพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาล
ครับ
ซึ่งท่านเคารพนับถือมากท่านก็จะเป็นสัญลักษณ์ ของท่านด้วยและท่านก็จะเอาไป ไว้ในเหรียญเต่าทุกๆรุ่น
ครับ ก็สุดท้ายก็ขอบคุณ พระเอกป๊อปมากเลยที่
ขอบคุณครับ
พาเที่ยววัดไร่แตงทองพาเที่ยวร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
หลวงปู่หลิวท่านเคยบวชและก็จำพรรษาที่วัดหนองอ้ออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับท่านได้พัฒนาวัดมากมายหลายวัดเช่นวัดไทรทองพัฒนาวัดสนามแย้วัดโศกท่านกล่าวว่าการสร้างวัดเป็นการชักนำให้ประชาชนได้บำเพ็ญทานบารมีเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและศีลธรรมอันดีงามให้กับชุมชน คนอื่นเป็นสุขจิตเราก็เป็นสุขนี่แหละคือบารมีของท่าน ท่านมรณะเมื่อวันที่ 4 กันยายน ปีพ.ศ. 2543 ณ วัดหนองอ้อ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ อายุ 95 ปี ท่านจำพรรษาทั้งหมด 68 พรรษา นมัสการ สาธุ สาธุ สาธุครับ รายละเอียดและประวัติต่างๆผมได้นำมาจากหนังสือที่มีจำหน่ายในวัดไร่แตงทองครับ เมื่อเริ่มเข้ากลางปีพ.ศ. 2543 หลังจากพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นสาวห้าเป็นต้นมา หลวงปู่หลิวก็เริ่มอาพาธป่วยด้วยโรคชรา ปรัชญาอันลึกซึ้งของหลวงท่านก็คือไม่ยินดียินร้ายกับการจะอยู่หรือจะไป ร่างกายคนเราเมื่อถึงคราวก็ต้องดับก็ต้องแตกดับ ก็คือต้องตายทั้งนั้น สิ่งสำคัญก็คือเมื่อมีชีวิตอยู่ต้องไตร่ตรองให้รู้ว่าเราเกิดมาทำไม อยู่เพื่ออะไร และจะใช้ชีวิตอย่างไร เต่าเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความอดทน เดินหน้าเต่าไม่ถอยหลัง และก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการที่มีอายุยืนยาวครับ พญาเต่าเรือนก็เป็นชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเพื่อบำเพ็ญบารมี หลวงปู่หลิวท่านเล็งเห็นว่าพญาเต่าเรือนนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล ท่านจึงได้นำมาเป็นแบบในการสร้างวัตถุมงคล แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง พญาเต่าเรือนนี้ใช้บูชากันได้108ทั้งคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยมสู้คดีความ ประกอบการค้าธุรกิจ และอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีครับ จากผม Anan kemthong ครับ